สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำโทรศัพท์มือถือนะครับที่ราคาต่ำกว่า 8,000 บาทนะฮะแต่ให้คุณภาพที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับโดยผมได้ list รายชื่อโทรศัพท์ทั้ง 5 รุ่นไว้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีรุ่นไหนบ้างนะฮะ เรามาเริ่มจากอันดับที่ 5 นะครับอันดับที่ 5 ของเรานะครับได้แก่ Huawei GR5 2017 นะครับ Huawei GR5 2017 นะครับขับเคลื่อนด้วย CPU Kirin 655 นะครับเป็น CPU 8 core หน่วยประมวลผลภาพหรือว่า GPU นะครับเป็น Mali T830 ให้แรมมาทั้งหมด 3 GB สำหรับตัว ราคา 7,000 กว่าบาทนะครับ Storage ให้มา 32 GB นะครับแล้วก็สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้ หน้าจอขนาด 5.5 นิ้วนะครับ ความละเอียด Full HD แบตเตอรี่ 3,340 มิลลิแอมป์ OS ในที่นี้เป็น 6.0 นะครับสำหรับตามสเปค แล้วก็ ในส่วนของกล้องนะครับผมเป็นกล้องคู่ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายวิดีโอที่ Full HD 30 เฟรม per sec นะครับสำหรับกล้องตัวที่ 2 หรือว่ากล้องหน้านะครับ ให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็วิดีโอที่ HD 30 เฟรม per sec นะฮะ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ เป็น Micro USB นะครับ Bluetooth 4.1 แล้วก็มี GPS ในตัวนะครับ สำหรับอันดับที่ 4 นะครับ ได้แก่ Xiaomi Redmi Note 4 นะครับ สำหรับเจ้าตัว Xiaomi Redmi Note 4 นะครับ ขับเคลื่อนด้วย CPU Helio X20 นะครับ เป็นของ MediaTek เป็น CPU Deca Core หรือว่า 10 Core นั่นเองนะครับ หน่วยประมวลผลภาพนะครับ เป็น Mali T880 MP4 นะครับ แล้วก็ให้แรมมาทั้งหมด 3 GB แล้วก็ Storage อีก 64 GB นะครับ สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้นะครับ หน้าจอขนาด 5.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD นะฮะ แบตเตอรี่ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ 4,100 มิลลิแอมป์ OS นะครับ เป็น MIUI V8 หรือว่า Android 6.0 นั่นเองนะครับ ในส่วนของกล้องนะครับ ให้ความละเอียดที่ 13 เมกะพิกเซลนะครับ เป็นเซนเซอร์ของ Samsung นะครับตัวนี้ แล้วก็อัดวิดีโอที่ Full HD 30 เฟรม per sec นะฮะ ในส่วนของกล้องตัวที่ 2 นะครับ หรือว่ากล้องหน้า ก็เป็นเซนเซอร์ของ Samsung เช่นกันนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็อัดวิดีโอที่ HD ในส่วนของซิมการ์ดนะครับ สามารถใส่ได้ 2 ซิม เป็น Micro SIM แล้วก็ Nano SIM นะครับ แต่ถ้าจะใส่ 2 ซิม ก็ต้องไม่ใส่ Memory Card นะครับ ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ เป็นพอร์ต Micro USB นะฮะ แล้วก็ Bluetooth 4.2 แล้วก็มี GPS ในตัว สำหรับอันดับที่ 3 นะครับ ได้แก่ Xiaomi Redmi Pro นะครับ สำหรับ Xiaomi Redmi Pro นะครับ ก็ขับเคลื่อนด้วย CPU MediaTek Helio X25 นะครับ เป็น CPU 10 Core ในส่วนของ GPU นะครับ เป็น Mali T880 MP4 นะครับ ให้แรมมาทั้งหมด 3 GB แล้วก็ Storage อีก 64 GB นะครับ สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้ หน้าจอเป็นหน้าจอ OLED นะครับ ความละเอียด Full HD ที่ 5.5 นิ้วนะครับ แบตเตอรี่ให้มา 4,050 มิลลิแอมป์นะครับ OS เป็น MIUI V8 นะครับ หรือว่า Android 6.0 Marshmallow นะครับ สำหรับกล้องหลังนะครับ เป็นกล้องความละเอียด 13 ล้านพิกเซล เป็นกล้องคู่นะครับ เป็นเซ็นเซอร์ของ Sony อัดวิดีโอได้ที่ Full HD 30 เฟรม per sec นะครับสำหรับกล้องตัวที่ 2 หรือว่ากล้องหน้านะฮะ เป็นกล้องความละเอียด 5 ล้านพิกเซล เป็นเซ็นเซอร์ของ Samsung อัดวิดีโอได้ที่ HD 30 เฟรม per sec นะครับ ในส่วนของซิมการ์ดนะครับ สามารถใส่ได้ 2 ซิม เป็น Micro SIM และก็ Nano SIM ครับ ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ เป็นพอร์ต USB Type C นะครับ แล้วก็ Bluetooth 4.2 แล้วก็มี GPS ในตัวครับ ก็มาถึงอันดับที่ 2 นะครับ อันดับที่ 2 ได้แก่ Lenovo ZUK Z2 Plus นะครับ สำหรับเจ้าตัว Lenovo ZUK Z2 Plus นะครับ ก็ขับเคลื่อนด้วย CPU Snapdragon 820 นะครับ เป็น CPU 4 Core GPU เป็น adreno 530 นะครับ ให้แรมมาทั้งหมด 4GB แล้วก็ Storage 64GB ครับ หน้าจอขนาด 5 นิ้วความละเอียด Full HD นะครับ แบตเตอรี่ 3,500 มิลลิแอมป์ OS เป็น Android 6.0 นะครับ สำหรับกล้องหลังนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ของ Samsung สามารถอัดวิดีโอได้ 4K 30 เฟรม per sec นะครับ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ เป็นกล้องความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ อัดวิดีโอได้ที่ Full HD 30 เฟรม per sec เป็นเซ็นเซอร์ของ OmniVision ครับ ในส่วนของซิมการ์ดนะครับ สามารถใส่ได้ 1 ซิมเท่านั้นนะครับ ก็เป็น Nano SIM สำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ เป็นพอร์ต USB Type C เป็น USB 3.0 ครับ Bluetooth 4.1 แล้วก็ GPS ในตัวครับ เอาละครับ ก็มาถึงอันดับที่ 1 ของเรานะครับ ได้แก่ LeEco Le Max 2 นะครับ ก็เจ้าตัวนี้ขับเคลื่อนด้วย CPU Snapdragon 820 นะครับ เป็น CPU 4 Core หน่วยประมวลผลภาพหรือว่า GPU นะครับ เป็น adreno 530 นะครับ ให้แรมมาทั้งหมด 4GB แล้วก็ Storage 64GB ครับ หน้าจอขนาด 5.7 นิ้ว ความละเอียด 2K นะครับ หรือว่า 1440p นั่นเอง แบตเตอรี่ให้มาทั้งหมด 3,100 มิลลิแอมป์นะครับ ในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับ เป็น Android 6.0.1 นะครับ Marshmallow ในส่วนของกล้องหลังนะครับ ก็ให้ความละเอียดมาทั้งหมด 21 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ของ Sony รุ่น IMX 230 นะครับ อัดวิดีโอได้ที่ 4K 30 เฟรม per sec นะครับ แล้วก็ในส่วนของกล้องหน้านะฮะ เป็นกล้องความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ของ OmniVision นะครับ อัดวิดีโอได้ที่ HD 30 เฟรม per sec นะครับ ในส่วนของซิมการ์ดนะครับ ใส่ได้เพียง 1 ซิมเท่านั้นนะครับ เป็น Nano SIM พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ เป็น USB Type C ครับ มี Bluetooth 4.2 แล้วก็ GPS ในตัวครับ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำมือถือราคาที่ไม่เกิน 8,000 บาท แต่ให้สเปคคุ้มค่าคุ้มราคานะครับก็ใครสนใจก็สามารถหาดูได้ตามร้านค้าตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ เพราะว่า บางแบรนด์อาจจะไม่มีขายตามร้านหรือตามช็อปตามในห้างทั่วไปนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ แต่ก็ต้องดูร้านที่เราไว้ใจได้แล้วก็หาข้อมูลดีๆก่อนซื้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามชมตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ